จริงเนี่ยถ้าเกิดกลัวข้าวจะมีปัญหานี่ก็ก็ยิ่งต้องทำเรื่องการการเก็บข้าวให้ดีขึ้นใช่ไหมทุกคนก็ต้องช่วยกันที่สองคือเรื่องของการการการทำราคาข้าวเนี่ยซึ่งตอนนี้มันก็ค่อนข้างเห็นชัดเจนว่าแนวโน้มสินค้าการเกษตรทั่วโลกมันเป็นขาลงนะครับในที่สุดเนี่ยโครงการจำนำข้าวเราต้องยอมรับว่าจะขาดทุนแน่ปัญหาของรัฐบาลก็คือจะบริหารความรู้สึกของคนในประเทศว่าจะยอมรับโครงการจำนำข้าวที่ขาดทุนได้ยังไงซึ่งอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ผมคิดว่าคิดว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันเลี่ยงยากนะครับทิศทางสินค้าเกษตรทั่วโลกอยู่ในขาลงหมดนะครับแล้วก็แม้กระทั่งในช่วงขาขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการพูดง่ายคือในการปั่นราคาข้าวอย่างที่เราประเมินไว้ว่าเราเป็นผู้
อืม อืม อืม
ผลิตยาใหญ่แล้วเราจะลากราคาเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อทิศทางใหญ่ตอนนี้อยู่ในขาลงเนี่ยยิ่งยากขึ้นไปอีกเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าสองเรื่องนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายรัฐบาลมากกว่าว่าจะจะทำยังไงให้คนยอมรับการขาดทุนได้ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้แล้วในปัจจุบัน
อืม
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็รัฐบาลก็เตรียมเปิดยื่นประมูลข้าว ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ด้วยนะคะ ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน เป็นโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต้องดำเนินการส่งออกทั้งหมดภายใน สามสิบ วัน
ครับ
ก็ดูซิว่า
ก็เร่งระบายฮะ
ค่ะ จะทำได้ตามเป้าหรือเปล่านะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าอาจารย์วิโรจน์อาลีเข้ามาร่วมด้วยค่ะ
ว่าไงจ้าแม่ครัวหัวป่า
ตอนนี้เป็นแม่ครัวหัวกะทิแล้วค่ะ
อืมของใหม่เหรอเนี่ยเข้มข้นจัง
อ๋อเป็นหัวกะทิใหม่อะค่ะแม่
อือหือดีจังอาหารบางอย่างต้องการหัวกะทิเข้มข้นจริงๆอย่างแกงพะแนงฉู่ฉี่ห่อหมกหรือหลน ขนมบางอย่างอ่ะต้องใช้กะทิเข้มข้นเหมือนกันเช่นขนมชั้นตะโก้ขนมถ้วย เยอะขนาดเนี้ยจะทานหมดเหรอ
หมดสิคะแม่ นี่ค่ะแกงที่แม่ชอบ
อ่ะพ่อของพ่อล่ะ
นี่ไงคะ
แล้วของผมล่ะครับ
เข้มข้นกว่าเพราะใส่ใจกว่าหัวกะทิเข้มข้นชาวเกาะ
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking with Jackie นะครับ
อันนี้ดื่มได้เลยนะคะ
ที่รักเหนื่อยไหมครับ
วันนี้ให้กี่ดาวเต็มสิบนะผมให้ เก้าจุดหนึ่งห้า วันนี้
ว้าว
น่ากินมาก พบกันที่นี่ทุกสัปดาห์ที่ Voice ที วี กับรายการ Cooking with Jackie
มาเติมแรงบันดาลใจในการถ่ายภาพกับการค้นหาประสบการณ์ใหม่ที่อยู่ไม่ไกลให้งานถ่ายภาพเป็นงานสร้างสรรค์ในมุมมองใหม่ไม่เหมือนใครการถ่ายภาพสะท้อนศิลปะสังคมวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่
พบกับมุมมองใหม่และเวลาใหม่กับรายการ Snapshot ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา รายการที่ทำให้การถ่ายภาพไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
เปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่าง หลากหลายเรื่องราวหลากหลายวัฒนธรรมที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ติดตามได้ในรายการ Global Village ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทาง Voice ที วี
เปิดโลกแห่งการอ่าน แล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณ
พบกับดีว่าคาเฟ่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Voice ที วี
ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์
ค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ ขอต้อนรับอาจารย์วิโรจน์อาลีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้นขวัญครับ
ค่ะ มาพร้อมกับ เอส เอ็ม เอส เลยนะคะ สี่หกสี่สองศูนย์เก้าแปด วันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณชูวัฒน์อาจารย์วิโรจน์
ครับ
ครับ
เอาภาพรวมก่อนนะฮะ
ค่ะ
ผมคือคนที่ชอบคุณคำรณวิทย์นี่เยอะจริงๆฮะถ้าลงเลือกตั้งนี่ผมว่าประมาณคุณพงศพัฒน์ได้
อืม
เยอะจริงๆนะฮะมีแต่คนแบบเชียร์คุณคำรณวิทย์ปกป้องแล้วก็ด่าผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
กันแบบ จมจมหูครับแล้วก็มีเรื่องของคุณสุทธิพงษ์ฮะเรื่องข้าวก็มีอีกเรื่องหนึ่งฮะคุณสุทธิพงษ์ก็โดนหนักแล้วก็โดนมา
ค่ะ
ครับ
ต่อเนื่องนะครับก็
ครับ
ก็ลำบากครับอันนี้ผมก็เห็นใจฮะคือคนพลาดไปแล้วพลาดแล้วก็เขา
อืม
พยายามแก้ตัวแล้วครับ พยายามจะ
ค่ะ
ครับ
ฟื้นฟู
อืม
ก็มีกรณีคอมเมนต์อื่นๆอีกนะครับ
อืม
อย่างเช่นผู้ตรวจการช่วยตรวจนะครับผู้ที่ดึงเก้าอี้ลากเก้าอี้และปาแฟ้มในสภาด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ ก็เป็นกรณีของการเปรียบเทียบในเรื่องของจริยธรรมเช่นเดียวกัน
อืมค่ะ
ครับมีให้ไปตรวจสอบเรื่องหนีทหาร
นะฮะ
ให้ตรวจสอบเรื่องของรัฐประหารทำไมไม่ออกมาทำไมไม่ตรวจสอบเรื่องอะไรเงี้ยฮะม็อบเรื่องอะไรเงี้ยจริยธรรมคือก็ไปเรื่อย
ครับ
คือ
ครับ
อืม
ก็เห็นถึงความไม่พอใจผู้ตรวจการเยอะทีเดียว
อืม
เรื่องเรื่องเนียนคำก็มีด้วยใช่ไหมที่บอกว่าเอ่อ
ครับ
ไม่ต้องศึกใช่ไหมคะเพราะว่า
ไม่ต้องสึกครับปาราชิก
ครับ
ปาราชิกไปแล้ว
ครับ
เราไม่ต้องทำไม่ต้องทำพิธีศึก
ครับ
ครับ
ค่ะเพราะว่าถือว่าปาราชิกไปแล้วนะคะอันนี้เป็นคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาบอกกับเรานะคะค่ะค่ะอ่ะมาดูการทัวร์นกขมิ้นนะคะของคุณยิ่งลักษณ์นะคะในไปช่วงอาทิตย์จันทร์เนี่ยไปที่บุรีรัมย์และมหาสารคามมานะคะการเดินทางลงพื้นที่เนี่ยเขามีการจัดแบ่งหลักเกณฑ์อย่างนี้นะคะว่าหลักเกณฑ์ในการเลือกลงพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเลือกปฏิบัติเนี่ยการพัฒนาจังหวัดจะมี
ครับ
สิบแปด กลุ่มด้วยกันนะคะซึ่งยุทธศาสตร์ประเทศมี สี่ ด้านรวมถึงประชาคมอาเซียนนะคะและการจัดโซนนิ่งภาคเกษตรด้วยนะคะ การแบ่งจังหวัดจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มค่ะคือเรื่องเกษตรนะคะคือเรื่องแรกเรื่องเมืองชายแดนเรื่องที่สองนะคะประเภทที่สามคือเมืองท่องเที่ยวและประเภทที่สี่ก็คือเมืองที่มีโอกาสเติบโตเป็นศูนย์กลางธุรกิจเราลองมาไล่เรียงกันดูนะคะว่าบุรีรัมย์นั้นเป็นเมืองในลักษณะไหนนะคะก็ปรากฏว่าเป็นเมืองเรื่องของการเกษตรนะคะเพราะว่าที่บุรีรัมย์เนี่ยจัดว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรแต่พบว่าขาดน้ำก็จะต้องมีการพัฒนาแผนบริหารจัดการน้ำร่วมกับคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยและมีการปรับโซนนิ่งการเกษตรนอกจากนี้เนี่ยบุรีรัมย์ยังเป็นพื้นที่ดินภูเขาไฟห้าอำเภอสามารถทำข้าวอินทรีย์มีคุณภาพอย่างเช่นการปลูกข้าวพันธุ์ที่ใช้น้ำน้อยเช่นข้าวจิ๊บนะคะซึ่งกระทรวงเกษตรต้องเข้ามาดูแลส่วนมหาสารคามค่ะเป็นจังหวัดที่มีจุดเด่นเรื่องอาหารและเครื่องดื่มการผลิตบัณฑิตให้สูงได้สูงที่สุดก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะคะถ้าเทียบกับจังหวัดใกล้เคียงถ้าสามารถที่จะ ใช้ความสามารถของมหาวิทยาลัยในการสร้างรายได้ให้กับจังหวัดมหาสารคามมากขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนอกจากนั้นนะคะก็สามารถที่จะส่งเสริมให้บัณฑิตจบใหม่สามารถต่อยอดกับโรงงานอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบุรีรัมย์เป็นเรื่องของเกษตรแต่ว่ามหาสารคามนั้นก็เป็นเรื่องเกษตรแล้วก็เป็นเมืองที่มีโอกาสเติบโตเป็นศูนย์กลางธุรกิจด้วยนี่ก็คือ ภารกิจที่นายกลงไปนายกบอกว่าอยากลงไปทุกจังหวัดค่ะเพื่อที่จะไปติดตาม การบูรณาการให้สอดคล้องกับนโยบาย ของประเทศนะคะแต่ว่าแผนการต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องมีการทบทวนกันทุกหกเดือนหรือหนึ่งปี
อืม
ครับ
แต่ผมคิดว่าการไปบุรีรัมย์มันน่าสนใจไม่ใช่ที่เรื่องแผนแต่เป็นเรื่องของมันเป็นจังหวัดของคุณเนวิน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายรัฐบาลนี้ แล้วการที่คุณยิ่งลักษณ์ไปเนี่ยน่าตั้งคำถามเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยคุณเนวินกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะมีท่าทียังไงต่อรัฐบาล
ครับ
อืม
คิดว่าอันนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นสำคัญมากกว่าเรื่องจัดการนงจัดการน้ำในในกรณีแต่ว่าผมชอบที่คุณยิ่งลักษณ์ไปพูดที่ที่ที่บุรีรัมย์นะครับคุณยิ่งลักษณ์พูดในในการประชุมแล้วก็พูดว่าในการจัดทำแผนน้ำ
ค่ะ
สามจุดห้า แสนล้านเนี่ยนะครับต้องมีมีมีองค์ประกอบอย่างน้อยสี่เรื่องที่รัฐบาลจะ เอาเป็นประเด็นหัวใจประเด็นที่หนึ่งคือการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนนะครับอันที่สองคือการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมอันที่สามคือการรองรับการเติบโตของชุมชนใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมข้อสี่คือการเตรียมพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งและบริหารจัดการน้ำน่าสังเกตว่าในบรรดาสี่ข้อในข้อแรกที่นายกพูดถึงก็คือการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนนะครับข้อที่สองที่นายกพูดคือการลดความเหลื่อมล้ำข้อที่สามคือเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นธีมที่ผมคิดว่าชัดเจนว่าสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้พยายามจะทำหรือการทำโครงการน้ำที่พยายามจะทำเนี่ยไม่ใช่อย่างสิ่งที่หลายคนพยายามจะวิจารณ์ในช่วงที่ผ่านมาคือเป็นโครงการซึ่งไม่มีความยั่งยืนเป็นโครงการซึ่งอาจจะนำไปสู่การทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะว่าอย่างน้อยเราเห็นภาพว่านายกพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องต้นๆนะครับส่วนเรื่องเรื่องเป้าหมายที่ที่เป็นเรื่องของการทำตัวโครงการจริงๆกลับเป็นเรื่องสุดท้ายด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นายกบริหารโครงการนี้หรือรัฐบาลบริหารโครงการนี้โดยมีภาพวิสัยทัศน์ของประเทศบางอย่างในใจนะครับอันที่หนึ่งแต่ผมคิดว่าน่าสังเกตต่อไปว่า
ครับ
ในในขณะที่นายกพูดเรื่องการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมหรือเรื่องเรื่องการสร้างชุมชนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยพอไปดูรัฐมนตรีที่ไปเนี่ยที่ไปเนี่ยกลับไม่มีรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมไป
ค่ะ
นะครับ
นะฮะ
รัฐมนตรีที่ไปคือคุณชัชชาตินะครับซึ่งโอเคคุณชัชชาติดูเรื่องรถไฟความเร็วสูงต้องไปคุณจารุพงษ์ดูเรื่องมหาดไทยก็ต้องไปทุกพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
คุณพีรพันธ์กระทรวงวิทยาศาสตร์ซึ่งก็อยู่อีสานก็ต้องไปนะครับคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยรัฐมนตรีช่วย กระทรวงการคลังนะครับแต่ไม่มีรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนโยบายเศรษฐกิจไป
มีเรื่องอุตสาหกรรมไหมฮะ
ครับ
ไม่เห็น
มีรัฐมนตรีอุตสาหกรรมไหมฮะ
ไม่เห็นชื่ออยู่นะครับแต่มีมีเลขาธิการสภาพัฒน์ไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่รัฐบาลหรือรัฐนายกเนี่ยต้องไปคุยกับคนที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมของรัฐบาลชุดนี้ว่าจะบริหารงบน้ำ
ครับ ใช่
สามจุดห้า แสนล้านเนี่ยยังไงให้ตรงกับสิ่งที่นายกพูดคือ
อืม
บริหารโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นมิตรกับชุมชนและตอบโจทย์เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยคืออันนี้เป็นอันนี้เป็นวิสัยทัศน์ที่สำคัญมากที่นายกแสดงให้เราเห็นในในในกรณีแล้วก็คนที่วิจารณ์เนี่ยก็ควรจะควรจะดูวิสัยทัศน์ที่นายกแสดงในรอบนี้เอาไว้ว่ามีความรอบด้านจริงๆ
ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้ก็ไปเหลืออยู่ขั้นปฏิบัตินะฮะว่าจะไปไล่บี้รัฐมนตรีให้ทำ
ครับ
แผนงานต่างๆให้มันสอดคล้องกับแผนงาน
ใช่
อืม
ไปไล่บี้ข้าราชการให้ดำเนินการ
อืม
ได้ไหมเพราะว่าไอ้เรื่องอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลเป็นวิสัยทัศน์ที่ตั้งแต่ว่าตั้งแบบสวยหรูมากเลย
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่าโครงสร้างต่างๆมันจะไปได้ไหม
แต่ในสุดมันเป็น agenda ของประเทศหรือของโลกที่เลี่ยงไม่ได้ทีนี้ผมผมคิดว่าต้องกลับมานิดนึงก็คือกลับมาพูดเรื่องปรับครม.หน่อยว่าในการปรับครม.ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เห็นภาพของการปรับเพื่อ
ใช่
เพื่อตอบโจทย์ในการบริหารโครงการขนาดใหญ่เหล่านี้ใช่ไหมโครงการอย่างบริหารน้ำ
อืม
สามจุดห้า แสนล้านหรือว่าโครงการสองล้านล้านเนี่ย ถูกบริหารโดยรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงสองคน ซึ่งผมคิดว่าหนึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีใหม่ อันที่สองคือท่านเป็นรัฐมนตรีซึ่งไม่ได้มีเครือข่ายในการบริหารข้าราชการประจำมาก่อนเพราะฉะนั้นการให้คุณชัชชาติดูอย่างเดียวหรือการให้คนอย่างคุณปลอดประสบดูอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่า
อืม
สองท่านนี้จะรับภาระหนักมากเกินไปผมว่าในอนาคตเนี่ยหรือ
ครับ
อนาคตอันใกล้มากๆเนี่ยควรจะมีควรจะมีรองนายกอย่างน้อยสักคนหนึ่งที่ที่มามาช่วยดูงานทั้งหมดในระดับภาพรวมนอกจากจะปล่อยให้ทั้งสองท่านดูครับอย่างน้อยดูเรื่องการบริหารโครงการให้มันตอบโจทย์เรื่องการพัฒนายังไงตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องชุมชนตรงกับที่นายกพูดยังไงซึ่งสองเรื่องนี้เนี่ยลำพังคุณชัชชาติกับคุณปลอดประสบเอาไม่อยู่
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวหมดเวลาในช่วงชั่วโมงแรกนะคะเดี๋ยวช่วงชั่วโมงที่สองนี่ส่งคุณยวัฒน์ไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวอยู่กับอาจารย์ศิโรตม์แล้วก็อาจารย์วิโรจน์ต่อค่ะ
ครับ
โลกสวยด้วยมือเรา โลกสวยด้วยสีเบเยอร์